สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสมาชิกนะครับ ช่อง คนดวงเฮง286 ทุกท่านเลยนะครับนอมาแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็อาจจะมาช้านะครับเนาะมาช้ายังก็มาแน่นอน ก็เพิ่งอัดคลิปหวยไทยไปนะครับสำหรับแฟนๆหวยไทยก็เย็นนี้ได้ดูกันนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายสรุปบนล่างสำหรับในหวยไทยเน้นๆใน6คู่ลงให้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับส่วนฮานอยเนาะนั่นแหละนะครับเนาะก่อนที่จะหยุดไปเพราะว่าผมขับรถเนาะนะครับขับรถก็กว่าจะมาถึงนะครับขับออกมา6โมงนะครับถึงก็ตอนเช้านะครับมันไม่ไกลหรอกนะครับแต่มันไปถูกช่วงที่มันฝนตกพอดีเนาะไปขึ้นเขาตะโกนี่โว้นะครับไปจอดรถ เสียเวลานะครับก็ต้องย้อนกลับมาไปเส้นทางใหม่มาทางโคราชนะครับเนาะช่วงวันศุกร์เนาะนะครับช่วงนั้นนะครับเนาะ อ่ะนะครับก็แฟนๆสมาชิกท่านเก่าๆนะครับก็น่าจะติดตามน่าจะรู้เนาะเผื่อนะครับถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงนั่นแหละก็เอาชุดเก่านะครับก็ชุดเก่าของพิเศษนี่งวดที่แล้วเนาะงวด ก่อนนู้นออก92เนาะวันนี้ออก90เนาะเพราะว่าฮานอยพิเศษนี่วันที่28ออก044นะครับแล้วก็90เนาะก็ยังมาถ้าจับชุดเดิมส่วนฮานอยธรรมดานะครับก็ออก318นะครับแล้วก็13นะครับเนาะนั่นแหละถ้าเอาชุดเดิมไปจับก็จะมาในที่ใน18นะครับเนาะส่วน VIP ออก405นะครับแล้วก็84นั่นแหละนะครับเนาะก็04ไปออกข้างหน้าเนาะนั่นแหละนะครับถ้าวันไหนผมไม่ได้ลงให้ก็เอาชุดเดิมมาจับนะครับก็ตามนี้นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดอยู่แล้วในคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยขอคนละไลค์นะครับเป็นกำลังใจ ก็ต่อจากนี้ไปก็คงลงปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ฮานอยแรกนะครับก็จะเป็นในฮานอยพิเศษนะครับ ตัวใหญ่เหลือเกิน นะครับพิเศษวันนี้นะครับให้ไปในที่ใน5แล้วก็7นะครับ5กับ7นะครับ สมาชิกหลายท่านถามหาช่องแม่ทำไมไม่ลงคลิปเลยนะครับเนาะ นะครับก็แล้วแต่บางวันนะครับเนาะแม่นะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันดูเหมือนเดิมนะครับที่ช่องนะครับแม่คนดวงเฮงพารวยนะครับเนาะ สำหรับในฮานอยพิเศษนะครับ พิเศษนี่ให้ไปนะครับในที่ ในนะครับ59 50 51นะครับแล้วก็52สำหรับในเด่น นะครับเด่น5เนาะ94คู่นี้นะครับส่วนในเด่น7ก็จะเป็นในที่ใน79 70 71แล้วก็72นะครับสำหรับในแนวทางพิเศษของวันนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรับทรัพย์กันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในตัวกันใครทุนเยอะก็ลองติดตัวกันไว้ด้วย2ตัวนี้นะครับในที่53แล้วก็73 2ตัวนี้ตัวกัน นะครับหรือชอบเฉพาะตัวกันก็นำไปจับกัน ต่อไปเป็นเลข3ตัว3ตัวนะครับให้ไปในที่179 172นะครับแล้วก็152นะครับสำหรับในฮานอยพิเศษของงวดของวันนี้นะครับ ก็มาช้าแต่ว่ามาแน่นอนนะครับ ช้าช้าแต่ชัวร์นะครับเนาะ <laughs> ขอให้ชัวร์จริงๆนะครับก็ฮานอยปกติวันนี้0แล้วก็9จับคู่นะครับในที่0 4 0 5 0 6แล้วก็07นะครับสำหรับใน4คู่แรกในเด่น0นะครับ ต่อมาในเด่น9เนาะก็9 4 9 5 9 6 9 7นะครับเราก็จะก้าวไปรวยด้วยกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆเนาะสำหรับในวันนี้ตัวกัน2ตัวนี้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้ตัวกันนะครับให้ไปในที่ใน08เด้อแล้วก็98นะครับสำหรับในตัวกัน2ตัวนี้ยังไงก็ขอให้โชคดีต่อไปเป็น3ตัว สำหรับใน3ตัวฮานอยปกตินี่ก็3ชุดนะครับก็จะมีนะครับในที่704เนาะ นะครับ แล้วก็796ตามมาด้วยนะครับ708นะครับสำหรับใน3ชุดเนาะนะครับ3ตัวก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับรับทรัพย์เฮงๆปังๆกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ VIP เนาะของวันนี้ VIP นะครับ VIP นี่ให้ไปนะครับในที่ในเด่น3เนาะ เด่น3เด่น1สำหรับ VIP ก็ในตัวเจาะนะครับ4คู่แรก4คู่แรกก็จะเป็นในที่ใน3 9 3 3 0 31 แล้วก็ 32 นะครับ นี่แหละนะครับสำหรับใน 4 คู่แรก ต่อมานะครับในเด่น 1 เด่น 1 VIP จะมี 19 เนาะ 10 11 เผื่อมัน double เนาะแล้วก็ 12 นะครับสำหรับใน VIP ก็ครบใน 8 คู่แล้วนะครับใครทุนน้อยก็จับไปในแค่ในเฉพาะใน 8 คู่ก็ได้อาจจะไม่ต้องจับตัวกันตัวกันก็คือใน 2 คู่นี้นะครับ มาตัวกันสลับมือนี้นะครับเนาะ3 4นะครับแล้วก็1 4ตัวกัน นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับใน VIP 2 ตัวผ่านไปต่อไปก็จะเป็นในที่ 3 ตัว 3 ตัว 3 ชุดเนาะ1 3 9 1 1 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน1 3 2เนาะสำหรับใน 3 ตัว VIP ก็จบแล้วนะครับสำหรับในแนวทางนะครับของวันนี้ของวันที่ 29 นะครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะถึงนะครับวันที่ 1 มิถุนายนนะครับนั่นแหละเย็นนี้นะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปก็จะได้ดูกันนะครับสำหรับในที่ชุดโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับส่วนในชุดล่างนี่ก็ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในที่ช่องชัยดวงเฮงยังไงก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับในการติดตามในทุกๆช่องทางกันเลยนะครับถ้าไม่มีทุกท่านก็จะไม่มีนะครับช่องคนดวงเฮง286ในวันนี้นะครับก็คิดอะไรไม่ออกนะครับบอกคนดวงเฮง286นะครับสำหรับในเลขฮานอยเนาะส่วนหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาก็ดูได้ในที่ช่องหวยลาวหวยไทยก็หวยเด็ดจัดไปแล้วก็ชัยดวงเฮงก็ต้องขอบคุณเนาะช่องอยากถูกหวยใครอยากดูเลขนะครับเลขธูปไปดูได้ในที่ช่องอยากถูกหวยส่วนในเลข CMC เลข CMC เดี๋ยววันหวยออกได้ดูกันก่อน 11 โมงในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปเลข CMC นี่เข้ามา 3 งวดติดแล้วนะครับยังไงก็ขอให้เข้าเป็น 4 งวดติด 5 งวดติด หลายๆงวดติดต่อกันไปต่อกันไปแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่ะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ